ครับสวัสดีครับนิสิตครับวันนี้อาจารย์จะมาแนะนำปฏิบัติการฟิสิกส์นะครับ เรื่อง เลนส์นะครับ เลนส์เป็นอุปกรณ์ทางแสงนะครับมี สองชนิดนะครับก็คือเลนส์นูนและ เลนส์เว้านั่นเอง นะครับ ใน คลิปแนะนำปฏิบัติการนี้จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็น หลักการทฤษฎีและก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับส่วนคลิปที่สองก็จะเป็นเรื่องของการสาธิต การ ทดลองการเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ วัตถุประสงค์ของการทดลองนะครับก็ เพื่อให้นิสิตได้ รู้จักเทคนิคในการหาความยาวโฟกัสของ เลนส์นูนและก็เลนส์เว้านั่นเองนะครับ เราเริ่มต้นที่ เลนส์นูนนะครับ เลนส์นูนนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ ทำหน้าที่ รวมแสงนะครับนั่นหมายความว่าถ้ามี แสงขนาน นะครับ มาตกกระทบ เลนส์นูนนะครับก็จะเกิดการหักเหของแสงผ่านเลนส์นูน นะครับ แสงไปตัดกันที่ จุดจุดหนึ่ง นะครับ จุดนั้นเรียกว่า จุดโฟกัสของเลนส์นั่นเองนะครับ ระยะห่างระหว่าง จุดโฟกัสไปถึง ตำแหน่งกึ่งกลางของเลนส์นะครับ เราเรียกว่า ระยะโฟกัสหรือความยาวโฟกัส เลนส์นูนเลนส์เว้าที่เราใช้ในการทดลองนี้นะครับเราจะถือว่าเป็นเลนส์บางนั่นเองเพราะฉะนั้น เราจะแทนตำแหน่งของเลนส์เนี่ยด้วยเส้นปะ นะครับเมื่อมีรังสีตกกระทบนะครับใน ray diagram เนี่ยนะครับ รังสีตกกระทบเราจะตกกระทบที่ตำแหน่ง เส้นปะซึ่งแทนตำแหน่งของเลนส์นั่นเองนะครับ และใน ray diagram นะครับเส้นอีกเส้นหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเส้นที่ลากผ่านกึ่งกลางของเลนส์นะครับแล้วก็ตั้งฉากระนาบของเลนส์นะครับเราเรียกว่าแกนมุขสำคัญนั่นเองนะครับ ตำแหน่งของวัตถุตำแหน่งของเลนส์ตำแหน่งของภาพก็จะถูกระบุอยู่บนแกนมุขสำคัญนั่นเองนะครับ ทั้งเลนส์นูนเลนส์เว้านะครับ เราสามารถที่จะหา ภาพที่เกิดขึ้นนะครับ โดยใช้สิ่งที่เรียกว่า ray diagram นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกก็คือทั้งวัตถุ เลนส์และก็ภาพนะครับ จะระบุ ระบุอยู่บน แกนมุขสำคัญนั่นเองนะครับ วิธีการใช้ ray diagram นะครับเพื่อหาตำแหน่งภาพเราจะมีการลากเส้นนะครับ อย่างน้อยสองเส้นนั่นเอง เส้นที่หนึ่งนะครับ เป็นเส้นที่ ลากจาก วัตถุนะครับ เส้นรังสีขนานไปกับแกนมุขสำคัญตกกระทบที่ เลนส์นะครับ แล้วก็หักเหแสงหักเหผ่านจุดโฟกัส ของเลนส์นั่นเอง นี่คือเส้นที่หนึ่ง ส่วนเส้นที่สองนะครับ ลากจากวัตถุนะครับ ผ่านจุดกึ่งกลางของเลนส์ นะครับ ตัดกับตอนมุขสำคัญตรงนี้นะครับ โดยที่ไม่มีการหักเหของแสง นั่นเอง นี่คือเส้นที่สอง ส่วนเส้นที่สาม ก็เป็นเส้นที่ลากจากวัตถุนะครับ ผ่านจุดโฟกัสไปตกกระทบ เลนส์แล้วเกิดการหักเหนะแสงที่หักเห นะครับ ออกไปนะครับ ขนานกับแกนมุขสำคัญนั่นเองนะครับ ตำแหน่งหรือจุดที่ เส้น รังสีที่หักเหผ่านเลนส์ นะครับ ตัดกันอย่างน้อยสองเส้นเนี่ยนะครับ นะตำแหน่งนั้นเราจะเรียกว่าตำแหน่งภาพที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เราจะใช้ประมาณ ใช้สองเส้นนะครับ จะเป็นเส้นที่หนึ่งหรือเส้นที่สองหรือเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามหรือเส้นที่สองกับเส้นที่สามก็ได้ อย่าง ในตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการใช้เส้นที่หนึ่งและเส้นที่สองเพื่อหาตำแหน่งภาพนั่นเองนะครับ ตำแหน่งภาพเราก็แทนด้วย I นะครับ ส่วนตำแหน่งวัตถุก็แทนที่ตำแหน่ง O นั่นเองนะครับ ระยะห่างระหว่าง วัตถุไปถึงเลนส์นะเราเรียกว่าระยะวัตถุ ส่วนระยะห่างระหว่างตำแหน่งภาพไปถึงเลนส์เราเรียกว่าระยะภาพนั่นเองนะครับ ภาพที่เกิดขึ้นจากเลนส์นะครับ ก็จะมีอยู่สองชนิดก็คือ ภาพจริงและก็ภาพเสมือนนั่นเองนะครับ ภาพจริงก็คือภาพที่เกิดขึ้นเนื่องจาก เส้นรังสี นะครับที่หักเหผ่านเลนส์เนี่ย นะครับ ตัดกันจริงๆนะครับ อันนี้เราเรียกว่าภาพจริง ส่วนภาพเสมือนนั้นนะครับ ไม่ได้เกิดจากเส้นรังสีตัดกันจริงๆ แต่เป็นเส้นสมมุติที่เรา ลากขึ้นมานะครับ ต่อจากเส้นรังสี ที่หักเหผ่านเลนส์จริงๆเนี่ยนะครับ มา ตัดกันได้ตำแหน่งภาพ อันนี้เราเรียกว่าภาพเสมือนนั่นเองนะครับ ภาพที่เกิดจากเลนส์นูนนะครับก็จะมีทั้งภาพจริงและก็ภาพเสมือน นั่นเองนะครับ ถ้า ตำแหน่งของวัตถุนะครับหรือระยะห่างของวัตถุเนี่ยนะครับน้อยกว่า ความยาวโฟกัส ภาพที่เกิดจากเลนส์นูนก็จะเป็นภาพเสมือนขนาดโตกว่าวัตถุ เองนะครับ และถ้าเราเพิ่มระยะวัตถุนะครับมากกว่าความยาวโฟกัส เราก็จะได้ภาพ ที่เป็นภาพจริง นะครับเกิดหลังเลนส์นั่นเองนะครับ ถ้าระยะวัตถุนะครับ มากกว่าความยาวโฟกัสแต่น้อยกว่า ความยาวส่วนโค้งนะครับซึ่งแทนด้วยจุด C นะครับเป็นจุดศูนย์กลางความโค้งของเลนส์นะครับ ถ้าระยะวัตถุน้อยกว่า ความยาวส่วนโค้งของเลนส์นะครับมากกว่าความยาวโฟกัสของเลนส์ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเป็นภาพจริงที่มีขนาดโตกว่าวัตถุนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเพิ่ม ระยะวัตถุเข้าไปอีกมากกว่าความยาว ความโค้งความยาวความโค้งของเลนส์นะครับ ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเป็นภาพจริงแต่มีขนาดเล็กกว่าวัตถุนั่นเอง แต่ถ้า วัตถุนะครับอยู่ที่ตำแหน่ง จุดโฟกัส นะครับของเลนส์นะครับภาพที่เกิดขึ้นก็จะอยู่ที่ระยะอนันต์ก็คือไม่สามารถหาภาพที่เกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับนี่คือภาพที่เกิดจาก เลนส์นูนนั่นเองนะครับ เลนส์ประเภทที่สองนะครับเลนส์เว้านะครับ คุณสมบัติของเลนส์เว้าก็คือ เมื่อมีรังสี หรือแสงขนานมาตกกระทบ เลนส์เว้านะครับ รังสีที่หักเหออกไปนะครับก็จะกระจาย นะครับออกนะครับเหมือนกระจายออกจากจุดโฟกัสนั่นเองนั่นคือมันทำหน้าที่กระจายแสงนั่นเอง ถ้าเราต่อนะครับ เส้นรังสีที่หักเหผ่านเลนส์นะครับมาอย่างด้านหน้า ซึ่งเป็นเส้นที่เราสมมุติขึ้นมาเนี่ยนะครับแทนด้วยเส้นประเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าทุกเส้นนั้นนะครับมาตัดกันที่จุดเดียวจุดนั้นก็จะเป็นจุดโฟกัสของ เลนส์เว้านั่นเองจะเห็นว่า ในกรณีนี้นะครับจะเห็นว่าจุด โฟกัสของเลนส์เว้านั้นอยู่ที่ด้านหน้าของเลนส์นั่นเองนะครับซึ่งต่อไปเราจะพบว่าถ้ากรณีของเลนส์เว้านั้นความยาวโฟกัสนะครับเราจะแทน ด้วย ค่าที่เป็นลบนะค่าที่ติดลบ ส่วนเลนส์นูนนะครับความยาวโฟกัสเราก็จะแทนด้วยค่าที่เป็นบวกเนื่องจาก ตำแหน่งที่แสงรวมกันหรือจุดโฟกัสนั้นอยู่ด้านหลังเลนส์นั่นเองนะครับ ภาพที่เกิดจากเลนส์เว้านะครับ จะมีลักษณะเป็น ภาพเสมือนเสมอ นะครับ และก็มีขนาดเล็กกว่าวัตถุเสมอ นั่นเองนะครับ ไม่ว่า เราจะ วัตถุจะอยู่ที่ตำแหน่งใดก็แล้วแต่นั่นเองนะครับ ภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นภาพเสมือนเสมอนั่นเองนะครับ จากความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างความยาวโฟกัสระยะวัตถุและระยะภาพที่เราได้จากทั้งเลนส์นูนเลนส์เว้าเนี่ยนะครับ เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ของปริมาณทั้งสามเนี่ยนะครับในรูปแบบของสมการได้ว่า อัตราส่วนหนึ่งต่อความยาวโฟกัสมีค่าเท่ากับ อัตราส่วนหนึ่งต่อระยะวัตถุบวกกับส่วนกลับหรือหนึ่งต่อระยะภาพนั่นเองนะครับ หรือหนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน u บวกหนึ่งส่วน v นะครับ เมื่อ f คือความยาวโฟกัส u คือระยะวัตถุ v คือตำแหน่ง ระยะภาพนั่นเอง เครื่องหมายบวกลบของปริมาณทั้งสามที่ใส่ลงในสมการที่ หกจุดหนึ่ง เนี่ยจะบ่งบอกถึง ลักษณะของ เลนส์ของวัตถุของภาพ นั่นเองนะครับ อย่างเช่น ความยาวโฟกัสหรือระยะโฟกัส F ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นกรณีของเลนส์นูนนะครับ ค่าของมันจะมีค่าเป็นบวกนั่นเอง อย่างที่อธิบายไปแล้ว ส่วนระยะโฟกัสหรือความยาวโฟกัสของเลนส์เว้าก็จะแทนเราให้ใส่เครื่องหมายลบเพื่อเพื่อส่ง แสดงว่าเป็นเลนส์เว้านั่นเองนะครับ ส่วนระยะภาพนะครับนะครับ เครื่องหมายบวกลบของมันก็แสดงว่าลักษณะของภาพที่เกิดขึ้น ถ้าระยะภาพเป็นบวกก็แสดงว่าภาพที่เกิดขึ้นนั้นเป็นภาพจริงนะครับ ถ้าระยะภาพติดลบหรือเป็นลบก็แสดงว่าภาพที่เกิดขึ้นนั้นเป็นภาพเสมือน ส่วนระยะวัตถุก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นบวกก็แสดงว่าเป็นวัตถุ วัตถุนั้นอยู่ด้านหน้าเลนส์หรือเราเรียกว่าวัตถุจริงนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นกรณีทั่วๆไป นะครับ ระยะวัตถุนะครับ ติดลบก็แสดงว่า วัตถุนั้นอยู่หลังเลนส์หรือเป็นวัตถุเสมือนนั่นเอง ซึ่งกรณีนี้จะเกิดขึ้นในกรณีที่ เป็นกรณีของเลนส์ประกอบหรือเลนส์ชุดนั่นเองนะครับ ซึ่ง ในการทดลองนี้เราก็ จะเจอกรณีนี้ด้วยนั่นเองนะครับ นี้จากสมการ คุณสมบัติอันหนึ่งของเลนส์นะครับที่เราใช้บอกคุณสมบัติของเลนส์ก็คือเรื่องของกำลังขยายของเลนส์นะครับ ซึ่งเขานิยามกำลังขยายของเลนส์เนี่ยนะครับ นิยามว่ามันเท่ากับนะครับอัตราส่วนระหว่างขนาดภาพต่อขนาดวัตถุนั่นเอง เวลาเราหาขนาดของภาพนะครับโดยส่วนใหญ่เราก็จะวัดที่ความสูงของภาพต่อความสูงของวัตถุกำลังขยายเราแทนด้วยตัว m นั่นเอง และจากสมการที่ หกจุดหนึ่ง เนี่ยเราจะได้ ความสัมพันธ์ระหว่างกำลังขยายและระยะภาพระยะวัตถุตามสมการที่ หกจุดสาม ก็คือเท่ากับลบ อัตราส่วนระหว่าง v ต่อ u หรือระยะภาพต่อระยะวัตถุนั่นเองไอ้เครื่องหมายลบที่ใส่เข้าไปข้างที่อยู่ข้างหน้านี้แสดงว่า กำลังขยาย ของ มันมีค่าได้ทั้งบวกทั้งลบ นะครับกำลังขยายตัวนี้จะเป็นตัวบอก ลักษณะของภาพนะที่เกิดขึ้น ถ้ากำลังขยายเป็นบวกแสดงว่าภาพที่เกิดขึ้นนั้นเป็นภาพหัวตั้ง นะครับ ถ้ากำลังขยายติดลบก็แสดงว่าเป็นภาพหัวกลับกับวัตถุนั่นเองนะครับ อันนี้เราจะวิเคราะห์นะครับ การทดลองนะครับโดยอาศัยสมการที่ที่ หกจุดหนึ่ง และ หกจุดสาม นะครับเราสามารถเขียนกำลังขยายนะอยู่ในรูปของ v ส่วน f ลบหนึ่งนั่นเองนะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลเราจะใช้เฉพาะกรณีของของกำลังขยายที่เป็นบวกนั่นเองนะครับ จากสมการนะครับ m เท่ากับ v ส่วน f ลบหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเราพลอตระหว่าง m กำลังขยายกับระยะภาพเราจะเห็นได้จากสมการเนี่ยเราจะได้สมการเป็นสมการเส้นตรงนะครับเป็นสมการเส้นตรงนั่นเองนะครับ สมการเส้นตรงนะครับในทางคณิตศาสตร์ก็คือ y เท่ากับ kx บวก c k ก็คือความชันของเส้นกราฟ c คือจุดตัดแกน กราฟ จุดตัดแกน y นั่นเองนะครับ อย่างในรูปนี้นะครับจะเห็นว่าที่กำลังขยาย m เท่ากับศูนย์นะครับเส้นกราฟจะตัดแกน x หรือระยะภาพที่ตำแหน่ง v เท่ากับ f นั่นคือระยะภาพเท่ากับความยาวโฟกัสนั่นเองนะครับและที่อีกจุดหนึ่งที่เราใช้วิเคราะห์ข้อมูลคือที่กำลังขยายมีค่าเท่ากับหนึ่ง จุดนั้นระยะ ภาพจะมีค่าเท่ากับสองเท่าของความยาวโฟกัสนั่นเองนะครับ กรณีที่เราใช้เลนส์มากกว่า สองตัวนะครับก็คือ เลนส์ประกอบหรือเลนส์ชุดนะครับ เราสามารถหาตำแหน่งของภาพที่เกิดขึ้นได้โดยมีหลักการง่ายๆอย่างนี้ก็คือ ภาพที่เกิดจากเลนส์ตัวที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะถือว่าเป็นวัตถุ ของเลนส์ตัวที่สองนั่นเองเพราะฉะนั้นขั้นตอนในการหา ตำแหน่งภาพสุดท้ายที่เกิดขึ้นเราจะเริ่มต้นจะหาจากภาพจากตำแหน่งที่ หนึ่งก่อนนะครับโดยที่ ไม่มีเลนส์ตัวที่สองนะครับไม่มีเลนส์ตัวที่สอง จากนั้นเมื่อได้ตำแหน่งภาพแล้ว จากเลนส์ตัวที่หนึ่งแล้วนะครับเราวางเลนส์ตัวที่สองลงไปอยู่ระหว่างเลนส์ตัวที่หนึ่งและตำแหน่ง ภาพ ที่เกิดจากเลนส์ตัวที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะเห็นว่าภาพของเลนส์ชุดที่หนึ่งเนี่ยจะก็จะกลายเป็นวัตถุของเลนส์ชุดที่สองอย่างในรูปนี้นะครับจะเห็นว่า ภาพ ของเลนส์ที่หนึ่งอยู่ด้านหลังของเลนส์ตัวที่สองเพราะฉะนั้น วัตถุ ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุของเลนส์ตัวที่สองเนี่ยจะถือว่าเป็นวัตถุเสมือนนั่นเองนะครับพอเรา แทน ลงในสมการที่ หกจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับระยะวัตถุของเลนส์ตัวที่สอง ยู สอง เนี่ยเราจะใส่เครื่องหมายลบ นะเครื่องหมายลบตัวนี้ก็ แสดงว่าวัตถุนั้นเป็นวัตถุเสมือนนั่นเองนะครับ ซึ่ง ระยะวัตถุของเลนส์ตัวที่สอง หาได้จากนะครับเอาระยะภาพของเลนส์ตัวที่หนึ่ง นะครับลบด้วยระยะห่างระหว่างเลนส์ D ตัวนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยนะครับเป็นการแนะนำอุปกรณ์และก็วิธีการทดลองซึ่ง ในคลิปที่สองเราจะพูดกันถึงอีกครั้งเรื่องของวิธีการทดลองและก็การสาธิตการติดตั้งและการเก็บข้อมูลนั่นเองนะครับ อุปกรณ์การทดลองนะครับแน่นอนเนื่องจากเป็นการทดลองเกี่ยวกับแสงเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือ แท่นจับอุปกรณ์หรือเรียกว่า optical bench นั่นเองซึ่งแท่นจับอุปกรณ์เนี่ยจะมีสเกลไม้บรรทัดเพื่อใช้ระบุตำแหน่งของอุปกรณ์ต่างๆตำแหน่งของวัตถุตำแหน่งของเลนส์ตำแหน่งของภาพนั่นเองนะครับพร้อมกับแหล่งกำเนิดแสงซึ่งเป็นหลอดไฟแล้วก็มีแหล่งจ่ายไฟนั่นเอง แล้วก็เลนส์ที่เราใช้ก็จะมีสองชนิดก็คือเลนส์นูนและเลนส์เว้านั่นเอง ส่วนวัตถุที่เราใช้นะครับ จะเป็นวัตถุที่มีรูปร่างเป็นเลขหนึ่ง ในการวัดขนาดของวัตถุก็คือเราจะวัดความสูงของเลขหนึ่ง นะครับของวัตถุและก็เลขหนึ่งที่เป็นภาพที่เกิดขึ้นโดยภาพที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ เราจะใช้ภาพ ใช้ฉากรับภาพสีขาวเป็นเป็นตัวรับ ภาพที่เกิดขึ้นนะครับบ่งบอกตำแหน่งของภาพที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นภาพที่เกิดขึ้นที่สามารถ ใช้ฉากรับภาพนี่หาตำแหน่งภาพได้ต้องเป็นภาพจริงเท่านั้นนั่นเองนะครับ การทดลองนั้นมีสองตอนนะครับตอนที่หนึ่งเป็นการหาความยาวโฟกัสของเลนส์นูนตอนที่สองเป็นการหาความยาวโฟกัสของ เลนส์เว้านั่นเองในตอนที่หนึ่งเนี่ยนะครับการหาความยาวโฟกัสของเลนส์นูนนะครับโดยอาศัยภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพจริงนั่นเองนะครับ หลังจากเราติดตั้งอุปกรณ์การทดลองนะครับตามรูปนี้นะครับก็จะเห็นว่า วัตถุ รูปร่างเป็นเลขหนึ่งของเราเนี่ยนะครับเราจะวางไปใกล้ๆกับตำแหน่งของหลอดไฟซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยนะครับ แล้วก็อ่านค่าตำแหน่งออกมาบนสเกลบน Optical Bench นะครับบ่งบอกตำแหน่งของวัตถุนั่นเองนะครับ หลอดไฟจะต่อมีสายไฟนะครับต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟ เราจะใช้ไฟฟ้ากระแสตรง เก้า โวลต์นะครับ ถัดจากตำแหน่งของ วัตถุก็จะเป็นตำแหน่งของเลนส์นี่ก็เป็นรูปของเลนส์นูนนั่นเองนะครับ และ ถัดไปก็จะเป็นตำแหน่งของภาพซึ่งก็จะใช้เป็นฉากรับภาพสีขาวนั่นเองนะครับ ในการทดลองนะครับเราจะ หาภาพจริงที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกคือเลนส์นูนนั้นมันมีทั้งทั้ง ภาพจริงแล้วก็ภาพเสมือนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ระยะห่าง ระหว่างเลนส์กับวัตถุหรือระยะวัตถุเนี่ยจะต้องมากกว่าความยาวโฟกัสนั่นเอง นะครับ แล้วก็โดยการขยับตำแหน่งภาพเพื่อหา ฉากรับภาพเพื่อหาตำแหน่งภาพก็จะทำให้เราได้ตำแหน่งภาพตำแหน่งเลนส์ตำแหน่งวัตถุ แล้วก็บันทึกข้อมูลลงในตารางบันทึกผลการทดลองนะครับ ตารางที่หนึ่งนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเปลี่ยนระยะวัตถุ ซึ่งในการเปลี่ยนระยะวัตถุเนี่ยนะครับมันสามารถทำได้ สองลักษณะ อันที่หนึ่งก็คือเลื่อน ตำแหน่ง วัตถุ อันที่สองก็คือเลื่อนตำแหน่งเลนส์นั่นเอง ในการทดลองนี้เพื่อความสะดวก นะครับ อาจารย์แนะนำให้ คงตำแหน่งของวัตถุไว้ แล้วก็เลื่อน ตำแหน่งของเลนส์ถอยออกห่างไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน ตำแหน่งของฉากรับภาพนะครับ ตามตำแหน่งภาพที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็คำนวณหาระยะวัตถุระยะภาพความยาวโฟกัส โดยใช้สมการที่ หกจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ในตอนที่หนึ่งนะครับ การหาความยาวโฟกัสในแบบที่สองเราจะใช้การหาความยาวโฟกัสจากกำลังขยายของเลนส์นั่นเองนะครับ สิ่งที่เราต้องบันทึกนะครับก็คือความสูงของวัตถุนะครับก็คือวัตถุรูปร่างที่เป็นเลขหนึ่งโดยใช้ไม้บรรทัด แล้วก็ ความสูงของภาพที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็คำนวณหากำลังขยายโดยใช้สมการที่ หกจุดสอง นั่นเอง จากนั้นนะครับเราก็มีการทดลองซ้ำโดยการเปลี่ยนระยะวัตถุนะครับ แล้วก็นำเอากำลังขยายและระยะภาพไปพลอตกราฟโดยให้กำลังขยายเป็นแกนตั้งและก็ระยะภาพเป็นแกนนอน แล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับเพื่อหาความยาว โฟกัสของกราฟนั่นเองนะครับ ตารางบันทึกผลนะครับ ตารางที่ หกจุดหนึ่งจุดสอง เนี่ยนะครับ เนื่องจากมันเป็นการหาความยาวโฟกัสของเลนส์นูนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเพื่อความสะดวกอาจารย์แนะนำให้ให้ทดลองเพียง ไปพร้อมกันเลยนะครับ จะมีการทดลองซ้ำสี่ครั้งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งเลนส์ ตำแหน่งวัตถุ ตำแหน่งเลนส์ ตำแหน่งภาพก็ใช้ข้อมูลชุดเดียวกัน นั่นเองนะครับ ในตารางที่ หกจุดสอง เนี่ยนะครับ ตารางที่ หกจุดสอง นะครับ เขียน หาความยาวโฟกัสจากกำลังขยายเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ข้อมูลชุดเดียวก็คือก็คือวัตถุเลนส์และภาพเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับ เมื่อ เราได้ภาพที่เกิดขึ้นแล้ว เราก็วัดขนาด ของภาพคือวัดความสูงของ ภาพที่เป็นเลขหนึ่งนะครับ โดยใช้ไม้บรรทัด พร้อมกันเลยนะครับ ก็จะได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในตารางที่ หกจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ หลังจากการเปลี่ยนระยะวัตถุทั้งหมด สี่ ครั้ง เราจะได้ความยาวโฟกัสออกมาทั้งหมด สี่ ค่านะครับ ซึ่งเนื่องจากเป็นเลนส์ชุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นความยาวโฟกัสก็ควรจะใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็มาหาค่าเฉลี่ยครับจากข้อมูลทั้ง สี่ ชุด สี่ ค่านี้นั่นเองนะครับ ส่วนในตารางที่ หกจุดสอง นะครับ เป็นการ หา ความยาวโฟกัสครับโฟกัสจากกำลังขยาย เราก็เอา กำลังขยาย M นะครับ ไปพลอตกราฟ นะครับ เทียบกับระยะภาพ V นั่นเองนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟนะครับ หาตำแหน่งที่กำลังขยาย M เท่ากับศูนย์นะครับ เราจะได้ว่าระยะ ภาพเท่ากับ ระยะโฟกัสหรือความยาวโฟกัส และก็จุดที่กำลังขยายเท่ากับหนึ่ง นะครับ ระยะภาพจะเท่ากับสองเท่าของความยาวโฟกัส เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ความยาวโฟกัสนะค่าที่หนึ่งกับค่าที่สองนะครับ ซึ่งควรจะมีค่าใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับ จากนั้นก็มาหาค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ในตอนที่สองเป็นการหาความยาวโฟกัสของเลนส์นูนที่เรา พูดไปแล้วว่า เลนเลนส์เว้าเนี่ยนะครับ อย่างที่พูดไปแล้วว่าเลนส์เว้าเนี่ย ภาพที่เกิดจากเลนส์เว้าเป็นภาพเสมือนเสมอ และมีขนาดเล็กกว่าวัตถุเนี่ย เพราะฉะนั้น ภาพเสมือนมันไม่สามารถที่จะใช้ฉากรับภาพหาตำแหน่ง ภาพได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เทคนิคพิเศษเข้าช่วยก็คือใช้เลนส์นูนนะครับเข้าช่วยในการหาความยาวโฟกัสของเลนส์เว้า การ set up อุปกรณ์ก็จะมีลักษณะเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็จะมี ตำแหน่งวัตถุนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับแหล่งกำเนิดแสง ถัดไปก็จะเป็นเลนส์นูน เลนส์เว้า และก็ภาพ นั่นเองนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เราจะหาภาพที่เกิดจากเลนส์นูนก่อนนะครับ นั่นก็คือยังไม่ยังไม่ต้องใช้เลนส์เว้านะครับ เลนส์เว้าจะถูก ยกออกไปก่อนนะครับ ซึ่ง เพื่อความสะดวกนะครับ เราก็ใช้ข้อมูลจากการทดลองในตอนที่หนึ่งได้เลยนะครับ เพราะว่าเลนส์นูนที่เราใช้เนี่ยก็เป็นเลนส์นูน ตัวเดียวกับที่เราทำการทดลองในตอนที่หนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะเอาข้อมูลตรงนั้นมาใช้ได้เลยนะครับ จากนั้นเมื่อได้ตำแหน่งภาพจากเลนส์ตัวที่หนึ่งนะครับ เราก็วางเลนส์เว้าอยู่ระหว่างเลนส์ตัวที่หนึ่งและก็ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ลงไปนะครับก็เป็นตำแหน่งของเลนส์เว้าตัวที่สองนั่นเองนะครับ จากนั้นปรับหรือขยับ ฉากตำแหน่งของฉากรับภาพเพื่อหาภาพ ที่เกิด ขึ้นจากเลนส์ตัวที่สองจากเลนส์เว้านะครับ ซึ่งเราก็จะได้ตำแหน่งภาพอยู่ที่ตำแหน่ง ไอ สอง นะครับ ตำแหน่ง ไอ สอง นั่นเอง จากนั้นให้เปลี่ยนนะครับตำแหน่งของ เป็นการทดลองซ้ำโดยการเปลี่ยนตำแหน่งของเลนส์เว้า โดยขยับตำแหน่งของเลนส์เว้านะครับ ออกห่างจากเลนส์นูนมาอีกนะครับ ทดลองซ้ำอีกสองครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็บันทึกผลการทดลองลงในตารางที่ หกจุดสาม จะเห็นว่า เพื่อความสะดวกตำแหน่งของ วัตถุตำแหน่งของเลนส์นูนเนี่ยในการทดลองซ้ำถึงสามครั้ง เราสามารถที่จะใช้ ตัวเลขหรือตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดได้นะครับ ทั้งหมดได้รวมไปถึงตำแหน่งภาพ ไอ หนึ่ง ด้วย แต่ตัวที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็คือตำแหน่งของเลนส์เว้านะครับ ซึ่งเรามีการขยับตำแหน่งทั้งหมดสามครั้งเพราะตำแหน่งของภาพสุดท้ายหรือภาพที่เกิดจากเลนส์เว้าเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามตำแหน่งเช่นเดียวกัน จากนั้นก็มาคำนวณหาระยะวัตถุ นะครับ ยู สอง ก็คือระยะวัตถุของเลนส์ตัวที่สอง ซึ่งอันนี้จะเห็นว่ามันเป็นวัตถุเสมือน เพราะฉะนั้นเราจะติดเครื่องหมายลบลงไปด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ระยะภาพจากเลนส์ตัวที่สองหรือระยะภาพสุดท้ายนั่นเอง จากนั้นก็คำนวณ นะครับ หาความยาวโฟกัสตามสมการที่ หกจุดหก เมื่อกี้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็คำนวณหาความยาวโฟกัสเฉลี่ยนะครับ จากการทดลองซ้ำทั้งสามครั้งนี้นั่นเองนะครับ ก็นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับในส่วนของ ทฤษฎีนะครับ พร้อมกับวิธีการทดลองนะครับ เดี๋ยวคลิปที่สองก็จะมา แนะนำแล้วก็สาธิต การติดตั้งอุปกรณ์ การเก็บข้อมูลการทดลองต่างๆเอง ครับคลิปนี้ก็มีไว้แค่นี้ สวัสดีครับ